คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้านาอาทุกๆท่าน เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ทุกๆท่านนะคะ ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปต้อมเป็นครั้งแรกเนาะต้องฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยเนาะต้อมลงคลิปหวยฮานอยทุกวันนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีรวมลาวนะคะทุกวันมีลาวพัฒนาวันจันทร์และวันพฤหัสนะคะเพื่อนๆหุ้นนะคะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ลงทุกวันแล้วก็รวมหุ้นลงจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ แล้วต้อมก็ยังมีเลขเด็ดรัฐบาลไทยให้ด้วยเนาะมาดูนะคะหวยฮานอยวันนี้เนาะพิเศษปกติ วี ไอ พี สูตรเม็ดเดียวนะคะ วิ่งรูดตัวเดียวค่ะเพื่อนๆเมื่อวานนะคะเราไม่เข้าเนาะต้อมให้วิ่งรูดที่เลขศูนย์นะคะ หลุดหมดเลยนะคะ เนาะผลนะคะแปด เก้า สี่ แล้วก็สาม สองนะคะเพื่อนๆหลุดนะคะ รอบพิเศษปกติ เก้า แปด ห้า แล้วก็เจ็ด ห้า นะคะ ไม่เข้าเนาะรอบ วี ไอ พี สอง ห้า สี่ แล้วก็สาม สอง หลุดนะคะ ไม่มีเลขศูนย์เลยเนาะ นะคะวัด มาต่อกันที่ของวันที่ ยี่สิบหก นะคะ อันนี้ต้องต้องขอโทษขออภัยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ตามเนาะ มาดูของวันที่ ยี่สิบหก ค่ะ วิ่งรูดตัวเดียวนะคะเพื่อนๆ เลขหนึ่งนะคะ มี หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะเพื่อนๆ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่นะคะ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้านะคะ เพื่อนๆท่านไหนชอบก็ซื้อตามได้เลยเนาะ อย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆของต้อมทุกๆท่าน รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ถูกหวยเนาะ อย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งเพื่อทำบุญนะคะเพื่อนๆ ทำบุญต่อบุญโชคดีจะเป็นของเรานะคะ ยังไงต้อมพารวยขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ